โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวบล็อกเนาะของ Light Novel เนาะเรื่องขอต้อนรับห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ ก็ อันนี้เป็น Light Novel ที่ชอบมากนะ อ่านแบบก็คือซื้อมาอ่านปุ๊บเลยทุกที่จะไม่ดองนะ ก็จะเป็น ซีรีส์ที่ชอบมากนะครับบล็อกก็เพิ่งมาส่งเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆก่อน แล้วก็วันนี้ยังไม่พอนะครับ ก็จะมารีวิวบล็อกเล็กๆนะครับ ก็จะเป็น อาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนนะครับ กับปราสาทลอยฟ้าเล่ม 12 เนาะก็จะเป็นบล็อก limited นะครับ ไม่ได้ซื้อชุดใหญ่เนาะซื้อชุดเล็กมาครับ ทั้ง 2 อันเลย เดี๋ยววันนี้จะแกะให้ดูแต่เดี๋ยวขอรีวิวอันใหญ่ก่อนครับ อันนี้ ชอบเรื่องนี้มากนะ เป็น light novel ที่ สู้กันด้วยสมองเล่มแรกๆนี่คือสนุกมาก เล่มหลังๆก็สนุกนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบโอเวอร์ไปหน่อย แต่ก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้เป็นเล่ม 11.5 นะครับ ก็เป็นเล่มจบภาคหนึ่ง เดี๋ยวมันจะขึ้นปี 2 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นเนาะ จริงๆชอบอนิเมะนะ อนิเมะภาพสวยมาก แล้วก็แต่ดูพระเอกมันจะดูมืดมนกว่าในนิยายเนาะ แต่ก็โอเค พอดูได้แล้วก็คือมันต้องซื้ออะบล็อกอันนี้ แต่ไม่ได้ซื้อเซตใหญ่นะ <laughs> คือจริงๆแบบอยากได้แหละ แต่มันแพงมาก แล้วก็แบบติดที่ว่ากระเป๋าไอ้ตัวกระเป๋าถ้าซื้อมาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็เลยอะ ซื้อแค่บล็อกมาอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนี้เป็นกล่องนะครับ ก็ จะมี4ด้านเลยนะ มีตัวปิดด้วยนะครับทีนี้แบบอีกด้านหนึ่งนี้มันโดนบัง แต่ว่าอันนี้เป็นหนังสือนะเนี่ยเป็นหนังสือพร้อมแจ็คเก็ตด้วย มีแจ็คเก็ต อิจิโนเซะด้วย โอ้โห นี่ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านนึงผมไม่ค่อยชอบด้านนี้เท่าไหร่นะ มันยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็โอเคก็เป็น service แฟนๆนะครับ แล้วก็นี่ นะ อันนี้รูปจากเล่มแรกๆเนาะ นี่ก็ครบแล้วมาดูด้านบนกันนะครับ ด้านบนกลับด้านมา ก็จะเป็น พระเอกของเรานะครับ ทีนี้มาดูด้านล่าง ด้านล่างก็ไม่มีอะไร เป็นบาร์โค้ด ปกติ นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ โอ้ มีผมด้วย ผมใครไม่รู้ <laughs> ครับ ก็ตอนเขาแพ็คมาดีมากนะ ก็ห่อฟอยล์อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปเล่มก่อนนะครับ ก็มันจะมี แจ็คเก็ตเนาะ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่ปกจริงนะ อันนี้ปกจริงจะอยู่ด้านในแจ็คเก็ตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นปกพิเศษเนาะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเรื่องสั้นนะครับ ที่แถมมากับ รุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบล็อกก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ บล็อกก็จะประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดด้านไหนนะ ฮึบ ฮึบ โอ้อ๋อเจอวิธีเปิดแล้วมันเป็นแม่เหล็กด้วยครับอ่ะนี่ ข้างบนมันจะเป็นแม่เหล็กเนี่ยตรงนี้ข้างบนเป็นแม่เหล็กแล้วก็เปิดมาอย่างงี้ เฮ้ย มันก็เจ๋งอยู่นะ คือบล็อกบางทีเราจะเห็นบล็อกมันจะแบบตรงนี้มันจะเป็นด้านโล่งใช่ปะไม่มีที่ปิดแต่เนี้ยมันเป็นที่ปิดเนาะแล้ว มันก็เป็นแม่เหล็กด้วยเนี่ยพอกดลงไปมันก็แป๊บเรียบร้อยเฮ้ยเจ๋ง เป็นบล็อกนะใส่ จนถึงเล่ม 11.5 โอเคอยู่นะบล็อก นะครับ ตัวบล็อกโอเคแข็งแรงด้วยนะแล้วก็ดูแบบกันฝุ่นแต่มันก็กันไม่ได้หรอกนะเวลาผมเก็บหนังสือมาผมรู้เลยบล็อกเนี่ยมันไม่ได้ กันฝุ่นได้หมดฝุ่นมันก็เข้าได้อยู่ดีนะแต่อันนี้เฮ้ยทำเจ๋งดีนะ ก็ใส่ได้เดี๋ยวท้ายคลิปจะใส่ทุกเล่มให้ดูนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูหนังสือกันนะครับก็ เดี๋ยวแกะให้ดู หน่อยหนึ่ง ฮึบ คือเขาซีลมาดีนะอาจจะต้องแบบใช้กรรไกร บางทีตัดแล้วก็กลัวโดนหนังสือแกะได้แล้วครับ ฟึบ เนี่ยเดี๋ยวจะดูแจ็คเก็ตก่อนนะครับแจ็คเก็ตก็จะประมาณนี้ด้านหลังโอ้ก็จะเป็น เต็มรูปเต็มตัวเลยนะเดี๋ยวให้ดูปกจริงๆปกจริงๆก็ถอดเนี่ยมันจะเป็นแจ็คเก็ตเนาะถอดออกมา ก็เป็นอิจิโนเซะนะเหมือนภาคนี้จะเล่มนี้จะให้ความสำคัญทั้งแจ็คเก็ตทั้งข้างในเลยนะครับ โอเคนะภาพมันก็สวยดีนะครับเดี๋ยวมาดู เรื่องสั้น short story กันนะครับก็จะมี3คน1 2 3ก็โอเคอยู่นะนี่น้องคนนี้ น่าจะต้องอ่าน ก่อน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกอันนี้เป็นบล็อกรองลงมานะราคา ต่ำลงมากว่าบล็อกหลักนะครับ ก็โอเคอยู่ ใช้ได้เลยนะครับแต่ราคาก็นี่ก็แอบแรงแล้วนะ อันนี้ผมใส่ ปกถ้าใครไปซื้อตามร้านก็จะได้แค่หน้าปกนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่สั่ง pre-order หรือถ้ารองานหนังสืออีกรอบนึงอ่ะก็จะได้ปกแจ็คเก็ตด้วยนะครับ ฟืบ ใส่ก่อน นี่นะเผื่อใครอยากจะดู ชอบนะผมก็ยังชอบเรื่องนี้มากนะครับก็อยากให้ทุกคนได้อ่านเนาะใครที่แบบไม่แน่ใจก็อยากให้ไปลองเปิดดู เปิดดูอนิเมะกันก็ได้นะครับอนิเมะมันจะรวมไปถึงภาค1ถึงภาค3ไอ้เล่ม1ถึงเล่ม3แล้วถ้าอยากอ่านต่อจากเมะต่อจากเมะก็ไปดูเล่ม4ต่อได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูเล่มนี้กันนะครับอาจารย์ปราสาทเวทมนต์แมวไหนนะครับ กับตำนานปราสาทลอยฟ้าพูดไม่ถูกละก็ ตัวกล่องเป็นรูปเจ้าสาวเนาะ นะครับด้านหลังเขาบอกว่าก็จะมี light novel ให้นะครับแล้วก็มี short story นะครับแล้วก็จะมี อะคริลิกพวงกุญแจนะครับ ก็จะมี ลูเมียนะครับนี่โอ้น่ารักเลยอ่ะเรามาแกะดูกันก็จริงๆเล่มนี้ผมบอกเลยว่าผมดองไว้หลายเล่มนะ แต่มันก็สนุกนะผมอ่านถึงเล่ม6ตอนนี้มันออกมา12เล่มแล้วผม ดองไว้อีก6เล่มแต่มันก็ต้องซื้อนะเพราะชอบนะครับสนุกดีนะครับถึงจะไม่เท่า เรื่องนั้นก็แต่ก็ต้องตามครับก็ซื้อมา แต่ก็ไม่ได้ซื้อเซตใหญ่นะ ปึ๊บ มาแกะกันเลยครับ ฟืบอ่ะอันนี้ไม่มีปกแจ็คเก็ตนะครับก็เป็นปกธรรมดาที่ขายตาม ร้านหนังสือ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับปกหลัง ไม่อันนี้ไม่ใช่ปกหลังอันนี้จะเป็นเรื่องสั้นนะครับมีเล่มเดียวด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอ่ะเดี๋ยวดูนี่กัน โอ้ มันคืออันเดียวกันอ่ะผมนึกว่า2อันนะเนี่ยอ๋อมันเป็นหน้าหลังผมไม่ได้อ่านมันเป็นอันเดียว หน้ากับหลังเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นอันเดียวกันเลย ก็ใครชอบก็คือผมตามเรื่องนี้มาเนาะแล้วก็พยายามเก็บไปได้ไม่ทุกบล็อกนะบางรอบไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ทีนี้มาดูหนังสือกัน หนังสือก็จะมี booklet อยู่ข้างหลังด้วยนะ อันนี้โอ้นี่ไงเขาซีลมาไม่ดีเห็นไหมมันมีรอยยับหน่อยๆอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่าเนี่ยให้ดู short story ก็จะเป็นหน้าปกเดียวกันนะครับ เพราะว่าอันนี้พอดีผมยังอ่านค้างยังไม่อยากแกะซีลนะครับ ยังอ่านค้างไม่ถึงเล่ม12ก็ลองดูนะครับ ชื่ออันนี้ก็เราใส่บล็อกแล้วนะครับ ก็ได้11ถึง 11.5 เล่มเนาะจริงๆมันคือมันมี11เล่มหลักแล้วก็จะมีเล่มจุดห้าอีก3เล่มนะครับก็จะเป็น14เล่มเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เฮ้ยสวยนะ พอเอาสันมาเรียงอ่ะก็สวยแต่ของผมมันจะมีเล่ม7เนาะที่เป็น booklet หมายถึงว่าปกแจ็คเก็ตอ่ะพูดผิด ปกแจ็คเก็ตนะครับกับเล่ม 11.5 จะเป็นปกแจ็คเก็ตที่ไม่เหมือนกันทีนี้ทุกเล่มเนี่ยอันนี้ผมใส่ ปกใสหมดเลยนะเพราะฉะนั้นความหนามันก็จะหนาขึ้นมาหน่อยทีพอใส่เล่ม 11.5 เนี่ยยังไม่ได้ใส่ปกใส่เข้าไปแอบตึงนิดนึงถ้าใส่ปกใสแล้วอาจจะตึงกว่านี้นิดแต่มันก็ใส่ได้เนี่ยยัง มันก็ยังพอเหลือพื้นที่เนาะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะ ถามว่าจะทีนี้มันจะมี booklet ตามเล่มๆเนาะที่แบบเป็น short story อีกอะผมว่ามันใส่ไม่ได้นะมันใส่โอ้มันแน่นเนี่ยอันนี้มันแน่นแล้วครับ แน่นแล้ว แต่พอเรียงสรรแล้วเฮ้ยสวยมากคือมันเป็นซีรีส์ที่ผมอะบอกเลยว่าถ้ามันมีบล็อกก็จะซื้อนะแล้วก็ซื้อเลย <laughs> ซื้อยังไงก็ต้องซื้อนะครับแพงเท่าไหร่ก็ซื้อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อชุดใหญ่ก็แอบเสียดายอยู่แต่โหราคามันแพงก็ตามพอมีสตังค์นะครับก็ประมาณนี้ปกตรงนี้มันแอบกล่องมันแอบโค้งหน่อยๆนะแต่ผมว่ามันผมซื้อบล็อกมาเยอะนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองยกดูหน่อยมันยก โอ้ หนักมาก หนักมากครับหนักหนักหนักจริง ก็ใส่สวยๆได้นะนี่พอเรียงสันแล้วเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะสวยเลย ทีนี้ผมก็จะมี booklet หลาย หลายอันนะเนี่ยอันนี้ที่มันเป็น booklet ที่แถมมาจากเล่มอื่นๆนะแต่มันจะมีอยู่รอบหนึ่งที่ผมไม่ได้ซื้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเสียดายแต่ไม่เป็นไร มันใส่ไม่ได้ครับ <laughs> มันแน่นเนี่ยมันแน่นแล้วมันไม่สามารถใส่ได้ผมมี booklet short story เนี่ยประมาณ9เล่ม เนาะแล้วก็จะมี แจ็คเก็ตอีก2เล่มก็คือเล่ม7กับเล่ม 11.5 ก็เป็นซีรีส์ที่แนะนำนะอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านดูนะครับแม่งเจ๋งจริง อยากให้ลองอ่านนะอันนี้เอ้ยพอเรียงแล้วเฮ้ยแม่งเจ๋งมากสวย อันนี้คือจบปี1นะครับจบปี1แต่ผมยังไม่ได้อ่าน 11.5 นะแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม11รวมเล่ม .5 ด้วยเนี่ยสนุกมากผมแบบอ่านแล้วแบบวางไม่ลงนะครับก็เป็นเรื่องที่แนะนำนะเดี๋ยว ผมเอาเล่ม booklet ดีกว่าเนี่ยที่มันเอ้ยพูดผิดอีกแล้วมันเป็นเล่มแจ็คเก็ตเนี่ยนี่เล่มแจ็คเก็ตนะปกก็คือภาพในข้างในนั่นแหละแต่ว่าเขาเอามาทำเป็นปกนี่ปกจริงก็จะเป็นข้างในอย่างนี้เนาะ แต่เขาจะมีแจ็คเก็ตแถมมาให้แบบนี้ สวยนะครับผมชอบปกเล่มนี้มากนะ ปกเล่ม 11.5 ผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเล่ม 7คือปกสวย นะครับมีหน้าหลังสวยทั้งคู่เลยแต่จริงๆมันก็จะมีภาพอยู่ข้างในนี่ไง จริงๆถ้าใครไม่ได้มีปกก็ไม่ต้องเสียดายเพราะมันมีภาพอยู่ข้างในนะครับเพียงว่ามันจะไม่ได้ออกมาข้างนอกแค่นั้นเอง แบบนี้ นะ โอเคครับวันนี้ก็หมดรีวิววันนี้จะมารีวิวบล็อกนี่แหละเพราะมันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบอวยนะชอบมาก ด้วยการนำเสนอด้วยสไตล์การเขียนนะถึงแม้มันจะแบบเวอร์ไปหน่อยแต่ก็โอเคนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ฟังรีวิวเนาะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ